แหวนทองมีสองวงนี่แหวนทองสองวงนะครับ
ไม่แล้วกินมันมากเลย กิน ต้องลงก็ เอาใจเย็นๆนิดนึงนะครับนะ ใจเย็นๆนิดนึงได้ตักทุกคนนะครับแต่จริงไม่ได้ตักทุกคน
นะครับ วันนี้มีโต๊ะเครื่องแป้งหนึ่งหลัง
โอ้โหนี่
นะสวยด้วย
สวยเลย
สวยนะ ถ้าใครมีลูกสาว
เขาก็อยากให้ผมตักแต่ผมตักได้หมดเลย
ทำไมอ่ะ
นะก็ไม่รู้เขาไม่ตัก
อ๋อโอ้ จะได้ตักจักรยานออกเป็น3-4-5 คันเลย
เอาไปเลยครับ
เนี่ยไหนดูหน่อยสินะครับ วิเศษของเรา จักรยานไทยเนี่ยยกมือหน่อยสิ คนเดียวครับเนี่ยจักรยานหนึ่งคันเนี่ยเอา นะครับ เอาแล้วนะครับนะ
ตอนนี้เบรกก่อนนะครับอย่าเพิ่งตักนะครับ ยังหนึ่งนะครับผมจะบอกเลยนะครับถ้าตักไหลเนี่ยถ้าเอาไปทิ้งได้นะครับ
ค่อยๆนะครับค่อยๆกรรมการตักมานะครับนะการตักนั้น
เอาไปแล้วเข้าไปในหน่อยนะครับ